ท่าทางให้หน่อย หันมานิดนึง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยจ้า
นิดนึงนิ้ว
เข้ามาทักทายช่องลุงพลป้าแตนนะคะ
อันนี้นี่นี่นี่อ่อนน้อมอ่อนน้อม กำลัง
มนโอมบ่อนี่ซองเพิ่มบันนี้ว่าถืออยู่บ่
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวไม่คุยกับใคร
มน
มนโอม
นะบอก
โอม
นะคะ
ไม่คุยกับใคร
ไม่คุยกับใครเวลากินข้าว
เดี๋ยวไม่ทันเขาใช่ไหม
ไม่ทันครับ
นั่นน่ะ
คุณสุเทพเสื้อเหลืองนะคะบอส
เทพได้กินอะไร
คนมีบุญคู่
สีชมพู คุณลุงสีเขียว
ใช่ค่ะมีบุญพระแอดล้อม
ชิดสีเทา
แล้วก็
ใช่ใช่
ปากแปร
มีความรู้สึกว่าสี
คุณเน่งสี
แล้วก็คุณเน่ง
ดำดำ
แล้วก็ลุงพันธุ์น้องพอลลี่
เปลี่ยนเร็วมากนะเอฟ
แล้วก็ลุง
ซี แล้ว
ไทยบ้าน
พลช่าง
ก็คิด
นอก
ตั้มโอ้โห
ปีหน้าจะไปร่วมฉลององค์กับเพื่อนๆค่ะคุณล้อม
พอดูเตียงหักค่ะเอฟ
เห็นป้าแตนพูดค่ะ
ซี นะคะ
รอดูมีเฮเนาะเอฟ
ใช่ เมื่อคืนขนลุกเลย
ซีเด้อ
เดี๋ยวเราเฮกันกัน
ใช่ค่ะคุณพิสวายเมื่อคืนหลังบ้านมา
เพราะว่ามีแต่คนบึกบึกนะคะกิน
น้องสอง
ถ้าเตียงหัก
ข้าว
คนเลยค่ะ
ระวัง
กลับจาก
กินข้าว
เอว
พิษโลก
เข้าไปก็
เดี้ยงเด้อ
ก็
คงจะเนาะ
พี่น้องเด้อ
ก็เอาของมาไว้ไว้ของที่นอน
<laughs> ขอบคุณนะคะ
น้องๆมาแล้วนะคะ
กลัวนะ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องมน
น้องๆก็มานะคะ
คือนอน
ตุ้มโฮมยามแลงนะคะเอฟ
โอมนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน
ซี
เพราะว่านอนกันไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ
ตุ้มโฮมยามแลง
หรอกนะคะ
เฮาทาหัวเขา
นะคะ
คุณกนิพาสดชื่น
เอฟ ซีเอ้ย
ค่ะหัวขวัญเขา
ค่ะ
ทาหัวเขาเตียงเตียงหักแล้ว
เนาะ
แชร์น้องวันไปที่กลุ่ม
พอแห้งแล้วเฮา
ขอบคุณ
เดี๋ยว
ลุงพล
เช่นกันนะคะขอบคุณทั้งสี่สิบห้าท่านนะคะ
รอเอาช็อตเด็ดนะคะแต่ว่าแบตแม่หมดแล้วบ่ได้ช็อตเด็ดนำเขาแล้ว
จีคุณสามตีสาม
อ่าขอบคุณมากๆค่ะ
คุณคุณทีทีจีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายเด้
คุณ
อ
อย่าตีแห้งเด้อเตียงซุมเจ้าหัน
ลงมือปลูกหกสี่ หกสี่หนึ่ง
<laughs>
ซึ้งกับ
หนึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้ย
หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
อย่าขยับแรง
และเชื่อได้ว่าทุกคนนะต้องมีน้ำตา
เดี๋ยวแม่ถิ่นจะ
สงสารแค่จัง
น้ำตาแห่งความ
ลงไลฟ์ขึ้นใหม่
เอฟซีบอก
ปลาบปลื้มปิติยินดีนะ
อีกรอบหนึ่งนะคะเอฟ ซี
เอฟ ซี
พวกเจ้าจะมาบุรีพวกข่อยเนี่ย
คุณสิริลักษณ์
บุยหันแล้วเขาว่า
อีกเจ็ดไลค์ อีกเจ็ดไลค์นะคะจะได้หกร้อยไลค์เนาะจะ
พาเบิ้งเตียงหักเขาว่าหัน
ตั้งแต่ปีต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีเอฟ
ได้ลงไลค์นะคะขึ้นใหม่นะคะเอฟ ซี
ซี ทั่วสารทิศมาร่วมจัดงานเรื่อยๆเชื่อผมเถอะคุณลอง พื้นที่จะเจริญรุ่งเรืองชาวบ้านจะมีความสุขใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณกุ้งเต้นเย็นนี้นะคะ
แอดอาจอาจจะ
คุณบัวขอบคุณนะคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณอาจจะอยู่นะคะ
ขอบคุณคุณกุ้งนางนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอชมค่ะเอฟ
คุณวิจิตรขอบคุณนะคะ
ซีซอสเด็ดซอสเด็ด
คุณวลัยลักษณ์นะคะ
ขอบคุณนะคะ
เด้อ
เอฟ ซีทั้ง
คิวอยู่ทำงานหน้าจอ
สี่สิบเจ็ด ท่านนะคะเดี๋ยวแม่ถิ่นจะลงไลฟ์นะคะขึ้นใหม่เนาะ
เดี๋ยวเรารอเอาช็อตเด็ดเอฟ
เพราะว่านะคะได้
ซีเอ้ย
เราปลื้มมาก
หนึ่งชั่วโมงก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะแอดมินน้อยขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะเอฟ ซี ตอนนี้คือเราก็ ต้องช่วยกันเคลียร์งานก่อนนะคะ
ขอบคุณนะคะมาดามบุนะคะ
เพราะว่าองค์ปู่เราก็
ยูโกะนะคะโปซัปโปโรหนึ่งค่ะขอบคุณคุณมาดามยูโกะนะคะ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะคะงานบวงสรวงนะคะก็ราบรื่นนะคะเอฟ ซี
ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณเยาวมาน
สวัสดีค่ะคุณบุตรดีสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยทุกอย่างเราก็ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่ทำตรงนี้เสร็จนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณบุตรดีซัปโปโรนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
คุณเยาวมานกดไลค์ให้
มีแต่ไซส์เอวเอวอะไรเอว
คุณสุทินนะคะขอบคุณค่ะคุณสุทิน คุณดวงขวัญบุญมานะคะ
เอวบักไงแบบเอฟ ซี
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เอวลั่นปัดอยู่ดอกเพิ่นค่ะแผ่นปัด
คุณพิกุลนะคะ
ปัน ปัน
คุณสุชาดา
คุณสุกัญญาสวัสดีค่ะ
คุณโอภาสนะคะคุณบรรเจิดหมีป่าค่ะ คุณบุญเพ็งนะคะสวัสดี
อ่าลุงมาตั้งช่อง
แม่บุญถินนะคะ
เดียว
สวัสดีคุณ
อ้าวหัวเราะถูกใจ
นะคะ
เอฟ ซี หัวเราะถูกใจ
ได้ยินเสียงยังหล่อนะลุงจ้า
หัวเราะถูกใจก็เลยรอดูเตียงหักเอฟ
คุณบรรเจิดหมีป่า หมีป่านะคะ
ซี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่ถินโต๊ะที่
ตั้งกล้องไม่ได้ค่ะแบตแบตคุณแม่หมดแล้ว
มีทำไมไม่เอามากางทานข้าว <laughs> เขาไม่ได้เอามากางค่ะ
เอฟ ซีก็เลยไม่ได้เอาช็อตเด็ดน้ำเขา
เขาชอบกินที่ครัวกลางเนาะ
เขย่าเข่าที่ที่
ขอบคุณค่ะคุณโอภาส
สี
สวัสดีค่ะนะ
ไม่ได้เขย่าเขา
สวัสดีค่ะลุงนะคะ คุณสุทิน คุณอำพลระยองนะคะสวัสดีครับ
เอามาให้เนี่ยสับมันจะไม่ไรดอกเพราะว่าบทแบตแล้วเหลือน้อยมันขึ้นยาก
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพี่วันด
แม่กินข้าวแล้วแม่ก็จะไปพักผ่อน
ีนะคะสวัสดีค่ะคุณมณีการนะคะสวัสดีค่ะคุณวาสนา
อืมมาเป็นหยัง
คุณอำพลระยองนะคะ สวัสดีคุณมณีการ คุณบรรเจิด คุณนุ้ยนะคะสวัสดี
เดี๋ยวเรารอดูนะคะแม่จะนับโอ้ยพอลลี่ขึ้นไปบวกอีกแล้วค่ะเอฟ
คุณลุงดีใจด้วยนะคะ
ซี
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณนะคะ คุณสุทินคุณบรรเจิดนะ
กี่ตันแล้วคะนี่นะมีสร้าง
ฮะ
คะสวัสดีครับ
ตั้มพอ
โอ้เสียง
คุณ
ลลี่
เขาดังเลยไม่ได้ยินเลย
หนึ่งนะคะ คุณ
แต่คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กนพรไม้
ลุงไม่มีซอสหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชัย
เอฟ ซี เพราะเพิ่นยืนนะเพิ่นบ่ได้นั่ง
คุณยาคุณนายานะคะ เป็นกำลังใจ
อะไรนะ
อืม
ให้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณกนพรนะคะสวัสดีครับ
ใครไว้เนาะ
คุณ
ลุงพลนะยืน
นายานะคะ คุณวัชรีนะคะคุณอำพลระยองนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ช่างตั้มก็เพิ่นไม่ได้นั่งคักได้เพิ่นนั่งเอ็ดย่อๆเอาไว้เอฟซีเอ้ยท่านหักแล้วก็ลุกท่านอยู่เด้
สวัสดีครับ คุณวัชรีนะคะ สวัสดีครับ
ลุงลุงเอาเอามาฝากมามา
ทุกคนนะคะ
แต่ตอนนี้
ไปในบ้าน
คุณมด
คือ
ไปในบ้าน
เอฟ ซีพอต
มีพอลลี่นะคะที่นั่งแล้วก็
ไปในบ้าน
สวัสดี
คุณ
อ้าว
ครับพี่โด
เอก คุณเอกนี่นั่ง
ไปในบ้าน
สวัสดีครับคุณมด
คักเลยเอฟ
อ้าว
ซี
คุณอะไรเนาะสวัสดีครับคุณนิตยา
ไปในบ้าน ไป
แล้วก็ชิดปัก
คุณวิลาวัน
ที่ฝากเสื้อใครไว้ไว้ที่ว่าเอามาให้
แปรแล้วก็สุเทพนะคะแล้วก็บอสนาที
ลูกไปในห้อง
พ่อลุกแล้วกลัว
เจอ
ฮะ
เตียงหักค่ะเอฟ
เปิดไปในห้องเราจะเจอเลย
ซี
ไปในห้องแล้วก็เจอเลย
ขอบคุณนะคะคุณวิลาวัน
แมนบอซุมเจ้าลุงบ่มีดานบ่ค่อยคือมีดานอยู่เนาะ
สวัสดีครับแม่ถินสวัสดีค่ะ
ก็จอมขมังเวทแล้ว
คุณสมจิตนะคะ
น่าจะเข้าตอนที่มันไม่มีนั่นแหละนะคะ
จอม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 ขมังเวท
สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ
โอ้เฮ็ดไปเบิดเนาะจนได้ฮอด
มาเกือบไม่ทันนะคะ สวัสดีครับ
ค่ำบ่
คุณปุ๊กคุณนวลจันทร์นะคะ
ถ่ายใกล้ๆหน่อยอันยังบ่ใกล้อยู่บ่ใหญ่ปานนี้กะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะคุณภาษาอังกฤษคุณบรรเจิด
อิ่ม
เอ้
นะคะคุณ
หมดคือกัน
ยยับยับ
บรรเจิด
เนี่ยสุเทพ
สักหน่อย
ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณน้อยและ
เอ้า
เออสุเทพลุกแล้ว
พี่ น้องเอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คุณบรรเจิดขอบคุณค่ะคุณบรรเจิดขอบคุณนะคะคุณสายใสติดด่านอยู่จ้าขอบคุณนะคะคุณสายใส
ลุงแจกอะไรคะไม่ได้แจกอะไรค่ะคุณเอ่อ น้องมนค่ะเอาเสื้อผ้ามาให้นะคะเลือกเอา
ขอบคุณนะคะคุณสายใส อ๋อมา
ปึ๊บ
นี่คุณนิพาบอกว่ามีโฆษณาอยู่
ให้กำลังใจนะคะ
บ่
เด้อค่ะ
บ่ฮักกันเด้อบัดนี้
อ่ะลงหนึ่งแล้วแต่เตียงไม่เอียงบอกไปฝั่งนู้นบอกเพราะว่านั่งฝั่งนู้นเยอะเด้
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณนะคะแอดนวลหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวแม่ถิ่นขึ้นใหม่นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขยับเขามาหากันแน่ อีสานเขาชอบนั่งกินแบบนี้ถูกต้องค่ะคุณอลงกรณ์นะคะคุณส
ตุ๊กตาขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะแอด
อ่าคุณอะไรเนาะ
เช่นกัน
นวล
ลุงพลลุงพันธุ์
นะคะลุงพลค่ะพี่แตง
<laughs> ค่ะวัน
พี่เห็นแล้วเปลี่ยน
ไทยบ้านนอก
นี้มือ
ปุ๊บ
บอกว่า
ดำรอบ
ปิดไฟก็
จังใด
ค่ำนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขึ้น
เห็นจ้ะ
ลุงพลลุง
ใหม่เนาะ
โอ้ลืมเลย
พันธุ์
ว่ามันมีกระจกอะไร
ผอม
นี่
สะท้อน
นอกนั้น
นะคะ
หรือเปล่าเพราะมัน
ก็มีแต่ big size เลยเนาะโอ้ super big ทั้งหมดเลย เอฟ ซี เอ๋ย ลุงก็พร้อมหันแหละว่าพร้อมจังใดเฮ็ดแต่เวียกแต่งาน
อืมค่ะไม่มีเวลากินอ่ะ
เป็นตะมวนเนาะค่ะนั่นแหละคอยละมวนแล้วคอยบ่เมื่อฮอดกกอกพี่น้องเอ้ย
เอาเขาห่อนมาพอดีเขาอิ่มเลย
ติดหนี้แล้วได้บ่เมื่อแล้วกกอกนะ
คุณสาวดอยสวัสดีจ้านะคะ
โอ้สุเทพอ่านให้หน่อยเนี่ยสุเทพ
อยู่อยู่หนองนานี่แซ่อันมวนหลายค่ะก็เลย
โอ้มีรูปประคำด้วย ประคำ
ไหนขอ
บ่เมื่อจัก
อะไรใครให้
ดูหน่อย
เทื่อหนองนา
มาเนี่ย
ลุงบอกว่าไปฟาด
กกอก
ป้าไทยบ้าน
ฟาดเหรอ
อ๋อลุงให้มา
สงสารแค่สงสารแค่
ลุงบอกไปฟาดตรงนั้น
ต้องนับเม็ดก่อนนะ
โอ้สุเทพ
โอ้ย
สุเทพลุงท้องอยู่นะ
กินลาบค่ะเอฟ ซี กินลาบ
มาข่อยเบิ้งเนี่ย
ลุงบอกให้ไปฟาดใช่ไหม
กินลาบจะได้ราบรื่นนะคะทุก
เอฟ ซี สุเทพ
สุเทพกับชิด
คน
ทำท่า
ต้อง
กินลาบกับผักค่ะ
ฟาดเลยดิ เอาเอาลูกประคำฟาดเลย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะเพื่อนเพื่อนเจ้าวัน
เพียบเพียบเพียบ
พ่ออิ่มแล้ว
รำคาญพี่ไม่ได้ที่ไปชวนสุเทพสุเทพ
หักหัก
เฮ้ยหักจริงๆ โอ้ยเตียงหักแล้ว
เฮ้ยเตียงหักแล้วเตียงหักแล้ว
หน่อยเข้ามานั่งเลยลงลงลง
เฮ้ย ดังกราบ
พักตรงนี้นะ
เออได้ไง
บอส เมื่อกี้นี้พ่อเหยียบไม้เขาหันหน้าหมดเลยทุกคนเฮฟ
เออหันหน้าหันมาทางบอสทีเดียวเลย
นี่ มาฟาดตรงนี้
มันมีความสุขหลายค่ะเอฟ
ว่าแล้วว่าแล้วนะคะพอเปา
ซี
เรียบร้อยเอฟ
แกล้งนะคะไม่ได้หักนะคะ
ซีเดี๋ยว คุยกับพี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงก็
ดังแกล
นั่นคุย
ยังมอง
บนะคะ
กันทีหลังเอฟ
หาค่ะว่าแค่หักเมื่อกี้
ซี
ค่ะ
นี้
เอฟ ซี ทักทายมาคุยกับสุเทพหน่อยนะคะตรงนี้เสียเนี่ยอันเก่าของพี่ตรงนี้มันแตก
โอ้ย อย่าบอกค่ะแม่เนาะ
เออใช่มาตรง
บอสนาทีกลัว
บอสก็ <laughs> ลูกยังเล็กอยู่นะบอสบอกว่า
แตก
โอ้ยถ้าบอสลงจากเตียงนี่ดูเอฟ
เทพเอฟ ซี บอกจะอยู่นี่อีกหลายวันไหม
ซีเอวเคล็ดแน่เลย
คุณสาวทอยสวัสดี
อยู่ วันที่สิบห้ากลับจนถึงวันที่สิบห้า
ไม่ได้เคล็ดแล้วเดี้ยงเลยล่ะค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเว้ยวันนี้ที่
อยู่ถึงวันที่สี่
เอ้ยพ่อเปาก็แกล้งเนาะเขาจนเหลียวหลังเลยค่ะ
สิบห้าเช้าก็ออกแล้ว
ฟังพี่สุเทพพูดก่อน
แม่นนั่นแหละ
วันนี้ที่สิบ
คิดว่าอยู่ไกลอยู่ตรงนี้เองเหรอ
นี่ไง
อยู่ใกล้
เราไปฟาดทุกคืนไหมเนี่ย
โอ้
กลับไปฟาดทุกคืนเลยเหรอ
เอาแบบไหนแบบนางมันร้ายก็ได้นะเสียงหัวเราะ
สวัสดีครับ
ขอถาม
หัวเราะถูกใจ
ของช่องอดิศรนะคะ ที่ก็แบบว่า
หัวเราะปราบมารก็มีนะเอฟ
ป้าที่
ซี นะคุณแม่น่ะเออจะเอาหัวเราะแบบไหนล่ะชอบใจน่ะ
พวกเราทานข้าวที่ครัวกลาง แล้ววันนี้คือเป็นครั้งแรกที่พี่ได้ทานข้าวร่วมกันกับลุงพลนะคะพี่ความรู้สึกมันเป็นยังไงพี่มันมันอบอุ่นไหมหรือว่ามันยังไง
กิน อบอุ่นนะถ้าถ้าถ้าถามผมผมก็บอกว่าอบอุ่นนะครับแต่ว่า
เขาก็มองนะเมื่อกี้เลี้ยวหลังภาพเลยเนาะ
ผมไม่ได้ดำดำกับเขา
โอ้ นี่แล้วคนมีความสุขเอฟ
ไม่ได้ทำกับเขากินน้อยๆเข้าไป
ซี เอ้ยขอบคุณนะคะ คุณ
เราไม่ได้ทำกับเขา
อะไรอ่ะ
คุณอะไรนะ
ผู้เล่นนะครับผู้เล่นอบอุ่นนะครับยิ้มกินนี่อร่อยนะครับแล้วลุงพลก็นะครับ
วะ
ไปเรียกสุเทพทองคำมา
วร วันวรวิทย์
มากินข้าวด้วยนะครับ
วรวิทย์
ขอบคุณนะครับลุงพลด้วยนะครับ
วรวิทย์
ขอบคุณ
คุณวรวิทย์ขอบคุณนะ
นะครับ
เอานิกกี้พี่สัมภาษณ์อีก
เอฟ ซี คตอ
เพื่อนๆทุกคน
เรื่องหนึ่ง
ขอให้มีความสุขนะคะสำหรับสติกเกอร์ให้
เลยนะครับที่นะครับต้อนรับ สุเทพทองคำ
ดาราดัง
ช่อง
ลุง
มานะคะ
มนโอมนะคะ
ให้ประคำมา
อุ้ยลุงให้อะไรคะเมื่อกี้
ขอบคุณมากเลยจ้า
นี่ให้ประคำ
เห็นแวบๆ
ลุงบอกว่าเอาไปทำอะไรสุเทพ
ผู้ใหญ่อยู่ไซ
ประคำ
ฟาด
คือบ่ได้กินพักกันไปแกล้งให้เตียงหัก
ฟาดตรงนั้น สายฟาด
ลุงเอาไปฟาด
คุณพ่อก็สุขใจหลาย
ใช่
ลุงให้เอาไปฟาด
ลุงเอาไปฟาด
ใช่ใช่
พี่พี่ว่าพี่อยากจะฟาดใครที่สุด
ฟาดไอ้ปุ้งหนึ่ง
ไป
ๆ โอ
พูดเต็มปากเต็ม้คำหันหน้าไม่ได้ที่ฟาดใครสุเทพบอกเขา
ฟาดไอ้ปุ้งหนึ่ง
ฟาดพวกหนึ่ง
โอ้ยสุเทพอยู่ข้างหลังนะเอฟ
คนที่สองละพี่
ซี
ฮะ
เอามีคนที่สองอีก
เชิญแม่ขึ้นไปนั่งเตียงแม่สุเทพ
ฟาดหมดแหละฝั่งนู้นอ่ะ
ขอบคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ
เทพนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น
โอ้โห
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ
ไม่ให้มันเสียเวลา
ขอบคุณค่ะคุณ
นะคะ
เปล่าเตรียมอย่าเพิ่งไปนะ
พัทรสอน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำ
ก็เป็นครั้งแรก
เดี๋ยวพวกแม่จะไปกินอยู่
ทักทายนะคะ
สุเทพ
ก็อบอุ่นนะ
ค่ะเดี๋ยว
นะคะ
ครับอบอุ่นนะครับนะมาแล้วก็มีความสุขนะครับ
ไปกินบ้านๆนะสาวมน
พี่แต่
แต่ว่าผม
กำลังตำส้มตำเดี๋ยวรอลุยนะคะ
ว่าวันนี้คือหนาวนะเย็นนะ
วันนี้ผมว่านะจริงๆนะผมว่า
ทีมสาวๆส้มตำ
ถามถ้าถามผมผมว่าผมผมก็เหนื่อยนะ แต่นะครับ ก็ทึ่งในนะครับ ทึ่งในนะครับ
กินส้มตำ
คนที่เขาอยู่ตรงนี้นะครับเขาคงเหนื่อยมากมากกว่าผมเนี่ยผมแค่วันเดียวผมยังว่าผมเหนื่อยเลย
ส้มตำลวกผักแซ่บหลาย
นะครับ แล้วนะครับ เอฟซีลองคิดดูเอานะครับคนที่เขาอยู่ตรงนี้
ป้าพรไม่มีขาบอพาขากล้องไม่เห็นพี่เลยโอ้นะคะ
นะครับเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่มาตั้ง นะครับ นะหลายเดือนแล้วนะครับนะ เขาจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับนะแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะเขาสู้กันมาเท่าไหร่แล้วนะครับนะ
ขอบคุณคุณประนอมคุณมริวันนะคะ
แล้วเหนื่อยจริงๆนะครับนะนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่จะ
คุณเอสเค นะคะ
เนรมิตนะครับ ตรงนี้ให้มันสวยขึ้นมานะครับ เดิมทีเป็น ที่ผมเห็นในคลิปก็เดิมทีเป็น
โอ้โหมารัวๆนะคะอ่านไม่ทันเลย
ทุ่งนาเป็น
ป่ามัน
ป่ามัน
สุเทพอยู่นี่ค่ะเอฟ
ป่ามันใช่
ซี เดียว
นะครับนะลุงพลก็ทำให้นะครับ สวยงามอย่างที่นะครับ หลายๆคนมาเห็นแล้วมาสัมผัสแล้วนะครับ และคาดว่านะครับจะสวยงาม
อ้าวตำแข็งสาวป่านละ
เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนะสวยงามเพื่อนะครับให้คงอยู่นะครับชั่วลูกชั่วหลานนะ
มันคลิป
จะถือเธอได้อยู่บ่คนละไปเอาพองเวน
นะครับผมก็คิดว่านะครับทึ่งนะผมทึ่งนะครับในความเก่ง
แล้วงานเมื่อ
ได้
ถือ
คืนนี้ในฐานะที่พี่สุเทพ
ของเจ้าแบตอยู่เบิดบ่
นี่อำเภอเจ้าเหรอ
เป็น ยูทูบเบอร์เนี่ย
ไม่เอาละค่อนแล้วมันเทิน
บอก
ที่มาร่วมงาน
แล้ว
ครับ
และเป็นแขกเป็นเจ้าภาพด้วยพี่รู้สึกยังไงกับงานเมื่อคืนนี้
สนุกนะครับ แล้วก็นะครับนะ
ใช้เต็มที่เนาะ
นะครับอลังการใหญ่นะครับ แล้วก็สนุกคนก็เยอะนะครับ เอฟ ซี ก็มาเยอะนะครับ
ของสุเทพว่าจักหน่อย เอฟซี
ทักทาย
ค่ะ
ทักทายยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ
ของจริงคนคนไม่น้อยนะพี่เนาะ
ใช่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 ผมก็ถ่ายหมดแหละนะครับคนไม่น้อยหรอกนะครับนะ
จ้ามาดีใจนะ ไม่รู้เดือนนี้จะได้เงินเดือนจริงหรือเปล่า
ครับ ก็ก็ประทับใจนะครับ
พี่จะ
ประทับใจนะครับ
พี่จะบอกว่าตอนสุเทพมาเมื่อกี้สุเทพบอก
วันนี้วันที่เท่าไหร่
นะครับ
ว่าที่นี่เขาทำกันมันเหนื่อยใช่ไหม
เสียเวลาไปตั้งหลายวันเป็นสิบกว่าวัน
พี่จะบอกว่าสุเทพมายังโชคดีนะ
อืม
ทุกทีแดดร้อนกว่านี้นะ
อืม
ตอนที่มานี่แดดยังไม่ค่อยร้อนนะ
เพราะผมจำภาพได้นะตอนที่มาก็นะครับ ตอนนั้นมันหน้าฝนใช่ไหมล่ะ
อ่า
นะครับ แล้วลุงก็นะครับนะเป็นนั่งหลบกันใน หลบในรถตู้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้มันนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วสวยแล้วนะครับนะคือว่า ทึ่งนะครับในฝีมือตั้งแต่ทึ่งในการย้ายองค์ปู่มาตรงนี้แล้ว นะครับนะแล้วก็ <coughs> นะครับย้ายมาได้แล้วยังทำสวยนะครับนะขนาดนี้นะครับ ก็เก่งนะครับนะถ้าถามผมว่าผมทำได้ไหมผมไม่มีปัญญาหรอกครับนะ <laughs>
ตอนนี้ใส่เกียร์ทำไมนะใส่เกียร์ทำไมนะ
โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยเยอะเกิน <laughs>
เมื่อกี้บอกใส่เกียร์อะไรสุเทพจะหนีไปไหนมานี่เจ้าจะหนีไปไหนมาอยู่ตรงนั้นมานี่ก่อนมันยังไม่จบมันไม่แปดนาทีมานี่เจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
มานี่มานี่ก่อน
หนึ่งเดียวนะคะที่
ครับครับ
เจ้าบอกก่อนเจ้าใส่เกียร์อะไร
ช่วยงานพวกเรานะคะ
ที่เจ้าพูดใส่เกียร์อะไร
อะไร
ใส่เกียร์อะไร อะไรเกี่ยวกับลุง
นะครับแล้วก็นะครับนะผมผมก็ถามถามผมผมก็ประทับใจนะครับประทับใจ นะครับที่มานี่ครับเขาไม่มีหรอกนะครับไอ้ยูทูบเบอร์ที่ผมขี้ข้านะครับ ผม บอกเลยนะครับไม่มีหรอกนะครับเขาอยู่แบบพี่แบบน้องนะครับ อยู่แบบนี้นะครับนะผมมาสัมผัสแล้วนะครับนะผมพูดได้เลยสุเทพทองคำนะครับ ผมไม่ใช่คนนะครับกินป้อนกระล่อนตอแหลนะครับ ผมคิดอะไรผมก็พูดอย่างนั้นแหละนะครับนะมีแบบพี่แบบน้องจริงๆนะผมมานะครับ ผมไม่คิดว่า เอฟ ซี ไอ้ยูทูบเบอร์ที่นี่เขาจะนะครับเขาจะนะครับต้อนรับผมด้วยซ้ำนะครับเพราะผมเคย เคยป่วนเขาแต่แรกๆเลยนะครับนะเคยป่วนเคยกวนเขาเขาบล็อกผมนะครับ อย่างลุงจิมมี่อย่างเงี้ยนะครับนะบล็อกผมสามสิบห้าโปรไฟล์แล้ว
ใช่เพราะว่า
นะครับก็ยังนะครับ
กบเลยเนาะป่วนแต่ละ
ครับแล้วเวลาขี่เจอผมลุงก็กินข้าวหรือยัง นะครับกินข้าวหรือยัง อันนี้ไม่ได้ fake นะผมพูดออกมาจากใจจริงเลยนะครับนะลุงก็ถามกินข้าวยังได้กี่คลิปแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับนะ
มีช่องเดียวที่
เป็นห่วงนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับต้อนรับที่
พี่สุเทพเช่นเดียวกันนะคะ
ครับพูดใจใจใจจริงเลยนะเนี่ยนะครับ
พี่ ปิดคลิปให้หน่อยก็คือลุงให้ประคำพี่จะเอาไปฟาดใครนะ พี่จะเอาไปฟาดใครนะคนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องนุ้ต้องถามใหม่ ประคำนี้ท่านได้แต่ใดมาบอกมาตอบมา
ลุงให้มาครับลุงให้มา
อ๋อ แล้วลุงบอกว่ายังไงนะ ให้ไปทำอะไร
เอาไปฟาดสายฟาดลงไปฟาดนะครับ
ประคำฟาด
ฟาดสัมภเวสี
คนแรกที่พี่อยากฟาดคือใครนะคะ
บ้งเน่ง
โอ้ยชัดเจน
ของดำด้วยนั่นน่ะ
เสียงดังฟังชัดเลยเนาะ
ฟาดบ้งเหน่งนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณสุเทพทองคำนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดเจนแล้วเนาะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะที่คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ